สวัสดีค่ะ BRAND SHARING เรื่องจริงจากคนสร้างแบรนด์นะคะ วันนี้ค่ะได้มีเวลาที่จะมาสื่อสารกับทุกๆคนในเพจของเราแบบที่สามารถพูดได้เคลื่อนไหวได้ เพราะว่าห่างหายจากการทำคลิปวิดีโอไปนานเลย วันนี้ค่ะมีการสื่อสารสั้นๆ ไปถึงทุกๆคนที่สนใจในเรื่องของการทำ branding ค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ค่ะ ได้มีแบบข้อความหรือมีหลายคนที่ติดต่อเข้ามาที่ทางบริษัทนะคะ มาสอบถามว่าจริงๆแล้วชอบมากเลยในเรื่องราวของ brand sharing แต่ว่าทำไมคุณซินดี้แบบบอกน้อยจัง แนะนำน้อยจัง พูดถึงเนื้อหาของ branding น้อยจังเลยทำไมมีแต่คลิปสั้นๆ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าคลิปต่างๆที่เราทำเป็นการแบบทดลองก่อนหน้านี้ค่ะ เราคิดว่าเราจะปูพื้นฐานให้กับทุกๆคนค่ะ ทั้งที่รู้จัก branding และไม่รู้จัก branding ในมุมมองใหม่ๆ ซึ่งเป็นมุมมองที่สื่อสารได้ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะคะ ดังนั้นถ้าสนใจจริงๆเนี่ยซินดี้อยากเรียนเชิญให้ได้มาปรึกษากันโดยตรงจะดีกว่าค่ะ